ทุกท่านเนาะ เอาเป็นได้ได
เออเฮาเพิ่งมีแค่สองชุดนี่เนาะ
มาแล้วครับผม
อืม
เลขขาดปัดโค้งสุดท้ายว่าหันเป็นคือประมวลให้เลขที่เพิ่นให้มาต่องวด
ค่ะ
เนาะแล้วก็เลขลับเฉพาะล่าง แต่ว่าบาดนี้ที่เด็ดพี่น้องบาดนี้
ตัวเดียว
ใครที่รอเลขวิ่งตัวเดียว
ตัวเดียว
เขามาหลายงวดที่แล้ว
แม่น สิเขียนแต่ตัวเดียวบาดนี้สิว่าสิเอาแยกกระดาษให้แต่จับคู่สิจับให้ท้ายคลิปเป็นต่างหาก
ไม่ต้องไปจับคู่ คือใครที่วิ่งตัวเดียว
เพิ่นหาบ่เห็น
ใครที่ชอบวิ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาก็ศูนย์
แม่นตัวเดียว ว่าท่านได้พลาดเลยนะคะแอดมินเจี๊ยบจะใช้ชื่อว่าตัวเดียว เพิ่นจังสิเห็นสิเขียนให้ตัวเดียวโคโลเลย
เลขตัวเดียว
คู่ความตัว
ไม่ให้เพิ่นจะสับสนนะคะชุดจับคู่แล้วแอดจะจับให้อีกกระดาษแผ่นหนึ่ง ใครที่รอตัวเดียวมื้อนั้นแอดมินเจี๊ยบเขียนร่วม เพิ่นเบิ่งบ่ออกเอา
คนสับสน FC ด้วย
เพิ่นสับสนบ่ต้องสับสนพี่น้องข่อยสิเขียนให้ตัวเดียวโคโล ถ้าผู้ใดคิดว่าเอาข่อยตามขาดปัดแล้วข่อยมั่นใจเลขตัวเดียว ที่ยังบ่ทันได้หลุดพี่น้องรอบที่แล้วคือ1แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบเอาจับคู่มาใส่เพิ่นหาบ่เห็น อันนี้รอบนี้แอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ตัวเดียว นะ แล้วก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งที่จะเป็นชุดจับคู่คือส่วนตัวของขาดปัด ชัดเจนบ่พี่น้อง นะใส่วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
เอาบานี่มาเลขวิ่งตัว
เห็นไหม
ค่ะ
เดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว
คือตัวใดบัดนี้
เอาแปดบนเอาหาล่าง
ฮะ
แปดบนหาล่างเลย
ห้ามันอยู่ล่างอยู่แล้วหามันอยู่ล่างอยู่แล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องตัวเดียว
เอาตัวเดียวที่ว่าตัวเดียวที่ว่าหนึ่ง
ตัวเดียวเท่านั้น
เออแปดแปด
คือแปดเด้อพี่น้องเพราะว่าหามันอยู่ล่าง
หามีอยู่แล้ว
นี่มาไป
นะ
เอาเลขตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวที่ว่ามีเก้า มีเก้ามีหนึ่งมีหยังกี่เกาะเจ้ามา ที่บ่หลุดนะ
มันบ่มันบ่ มันนั่น
หนึ่ง หนึ่งตัวเดียว
นี่บนสมมติเด้
งวดที่ผ่านมาหนึ่งตัวเดียว
งวดที่ผ่านมาหนึ่งตัวเดียว
บ่แม่นหนึ่งหนึ่งสี่เข้าตัว โอ้ยมันโอ้ยเรียกมันติโอ้หนึ่งเออหนึ่งหนึ่งตัวเดียว
เลขวิ่งตัวเดียว
ว่าถึงตัวเดียวอยู่นี่ นะ
หนึ่งกับศูนย์ตัว
มีเก้า มาหนึ่ง รอบนี้คือแปดบ่
แปด
เอาแปดพี่น้อง ส่วนมากมาบน แอดมินเจ็บจะบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างให้พิจารณาเอาแต่ว่าที่ผ่านมามันเข้าบน
ครับผม
นะตัวเดียวคือแปด
เลขตัวเดียวใครที่รอ
เอาใครรอ นี่
เอาไปวิ่งเอาไปแล่น
แมน
สิบนที่ล่างกับพิจารณาเบิ่งเอาแต่เพิ่นให้มากคือแปด
ค่ะ
บนแต่บน
เดี๋ยวจะว่าบ่เห็น ส่วนใหญ่นะพี่น้องเด้อส่วนมากมันออกบน รอบเมื่อกี้หนึ่งมันอยู่บนหรือล่างมันอยู่ล่างเด้
ล่างมาล่างมาล่างมาล่าง
ลงล่าง
รอบเมื่อกี้เป็นลงล่าง
ลงล่างพอดีออก 91
ศูนย์เนี่ยศูนย์ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยศูนย์หนึ่ง ศูนย์มาบน
แต่งวดนี้ผู้ใดอยากวิ่งวิ่งตัวเดียวคือแปด
โอ้ แปด แต่ว่างวดก่อนผุดออกบน งวดเบื้องหนึ่งลงล่างหนึ่งเอาพิจารณาเอา
เอา
<laughs> นะ
ใครที่ ชอบเลขวิ่งตัวเดียวเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเพื่อ
นี่ มือถ่ายมาอยู่หรอมือถ่ายมาอยู่มือถ่
ถูกใจ อ่า อืม
นะ เอาแล้ว8เพิ่นสิจับคู่ให้บัดนี้
อ่า
ขาดปัดเพราะว่า
อันนี้ส่วนตัวของเพิ่น
ส่วนตัวนะพี่น้องนะส่วนตัวแต่ว่าตัวเดียวคือ8แต่
อ่า
FC สิบ่เห็น
อ่า
รอบที่แล้วมี1ข่อยเขียนใส่กัน
อืมเขียนใส่กัน
FC ว่าบ่เห็นเอาบ่เห็นเดี๋ยว
อ่า
รอติดตามไปนำกัน
ครับผม
ที่นี่8นี่ขาดปัดเพิ่นจะจับให้อีก
เพิ่นมักส่วนตัวละไป
ว่าง่ายๆก็สิเพิ่นก็สิเอามาใส่ชุดที่เพิ่นปล่อยต่องวดออกมา
ครับ
ว่าง่ายๆ เพิ่นจะแยกบนแยกล่างให้รอบนี้เมื่อกี้ที่แอดมินเจียว่าเพิ่นบ่ได้ตัดเลข
อืม อืม
2ตัวให้
อืม
เอาสรุปเป็นสรุป สรุปชุดของขาดปัดพี่น้อง
นะ
นะ
เอาใครที่รอได้พี่น้องเด้อ
เบิ่งให้จบพี่น้องเบิ่งให้จบ
จะมีเลขลาง เลขลับที่ออกลางตลอดมาหลายงวดติด
แม่นสิส้นสิตำกันบ่
ไปจับ ชนกันบ่ เนาะ
อันนี้เป็นส่วนตัวของขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ชุดที่แล้วที่แอดมินเจียบให้เมืองคือต่องวด
อันนี้ อืม
สำหรับมื้อนี้เพิ่นได้8มาตัวหนึงมันบ่เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นเลยสิแยกให้เป็น8แม่นบ่เจ้าว่า8เด่นบนเอา8วิ่ง8บนแล้วบัดนี้พี่น้องแอดมินเจี๊ยบจะแยกให้บัดนี้วิ่ง
อืม อ่า
8นี่บน
อืม
5นี่เพิ่นว่าเด่นล่าง
ลางกับมีอยู่แล้ว เนาะล่ะ
รอบนี้สิแยกบนแยกล่าง
อืม
สิแตกบ่พี่น้อง8 เมื่อกี้นี่ก็คือ 864
อืม อ่า หืม
864
โอ้เพิ่นคัดให้มาหั่นน่ะ
ตัดออกมาแล้วสองคู่มันตัดออกมานี่แล้วแต่ไผจะตัดแบบใดแต่ว่าขาดปัดตัดแบบนี้
อ่า อ่า
คือแขนพี่น้อง
อ
ชุดื 3ตัว
ม
นี่พี่น้อง
เอาถูกต้องมาเบิ่ง
ถึงแล้ว
ถือว่า
ถูกบ่ถูกใจบ่
นี่ได้
ยังอีก
อันนั้นนี่
ฮะ
อันนี้ก็81ไง
เดี๋ยวไป
81นี่ให้มาแต่ต่องวดพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น81ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เอานี่
นี่มาแต่ไสมาแต่ไสติ
สิให้เบิ่ง บ่ต้องนี่ผู้ใดมักผู้ใดตามอยู่นี่
อ่า ครับอืม
81โค้งสุดท้ายมาเพิ่นก็ มาย้ำอีกให้ว่า4664ก็มีแต่นี่แต่เพิ่นบ่ได้ตัดเทียนมีเจียบว่า
อ่า บ่ให้ตัดบ่ให้ตัด
มันขาดอีกชุดหนึ่งที่ว่า3ตัวนี่ มี0 5 0 1 4 6สุดท้ายคือ864
อ่า อื
นะแล้วเพิ่นก็ตัดให้2ตัวมี81กับ64สิไปสิกลับพิจารณาเอา
ม อืม อืม
นะ แล้วก็ ต่อไปล่าง
อ่า ฝากต้อน FC ทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะ
เนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องใกล้มอแล้วก็เลยมา
แม่น เอาไปเสี่ยงมึงดูพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
เดี๋ยวจะว่าไม่เห็น เนาะ เออ เพราะว่าให้มาต่อๆงวดญาติลืม
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นมาเน้นให้เอาโตได้เด็ดให้
ค่ะครับ
อ่า สิมักบ่มักก็แล้วแต่เธอ
<laughs>
เออ สิแล้วแต่เธอว่าซั่นพี่น้อง
เอาล่างมีอันเพิ่นคัดออกมามี57เป็นบ่เจ้าว่า
อ่า อ่า
กระโตชุดเก่าเจ้านี่ 57อยู่ในชุด
นี่อะไร คือเก่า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 นะคือเก่านะ
เอาตัวเดียวนี่ให้มึง
อืม
57แยกออกมาแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย
อืม
57นี่ก็มีในชุด ลับเพิ่น ย้ำโค้งสุดท้ายเพิ่นก็เน้นมาคือเก่า แล้วก็05
55
ล่างนี่จะมักตัวใดคักคักนี่
57เดียว
จะมัก57
ยังเน้นคือเก่า
ยังเน้นคือเก่าพี่น้อง วงกลมเลยบ่ล่ะ วงกลมไว้เลยบ่
กันไว้มันแน่15กันไว้นี่ครับตัว
เอา15กับกันนี่เลยนี่
อืม
แต่ว่าเจ้ามักคักๆ57เพิ่นมัก57พี่น้องขาดปัด บนได้เจ้ามักตัวใด
หืม64เนี่ย
เจ้ามัก64โอ้
ลองกันลองกันลองลอง05ลอง05
เออสิบนสิล่างพิจารณาเอาพี่น้อง
ลอง05ลอง05
นี่พี่น้องบ่หลายตัวดอกวนมาวนไปมัน
มันก็นะมัน
ของขาดปัด
ที่ว่า8ได้ที่แล้ว
เอาไปถือดูเจ้า FC เบิ่งดูเอาถือบ่เขียนถือบ่เอา FC ฟังดูถือบ่น่ะถือไป ไปเขียนถือไป ตัวเดียวสามตัวนี่เหลือ8
นี่แหละอันเนี้ยพ่อจะมีแหละ
864นี่บ่เจ้า วงกลมมา864
ผมว่ามันเอามันแปดเดียวเนาะ
โอ้เอาพี่น้องครบเบิดเด้อมื้อนี้
ป้า เด็กอยู่
ฮะอยู่ใส่ล่ะ
อยู่รถข่อยรถตู้โตตัวนี้
เบิ่งดีๆพี่น้อง มีโชคมีหมานอย่าลืมจะออกแตกตื้ม864อย่าลืมขาดปัดบัดนี้57เจ้าว่องไว้หรือบ่
อืม
เห็นบ่พี่น้องชัดบ่ นี่สำนีนี่เนาะครบไปนี่
ครบพอ
ย้ำโค้งสุดท้าย ป้าดถูกพี่น้อง เขียนคักบ่
ไม่ถือจะถือสิ
เจ้าฟันดีบ่กว่าบัดนี้
บันนี้เยอะ
เอายับเข้ามาใช่ไหม
นะบ่ว่าเอา
เอา
เห็นบ่พี่น้อง
มันหลายกล่องพี่น้องหลายมุมเนาะ
864 81 64 46เจ้าบ่มักบ่ก็มักอยู่แต่ว่า64มักหลายกว่า
โอ้10นะ
อ๋อ6หลัก10
เอา10บนนะ
แสดงว่าหากันมาหลัก10ล่างบ่
เออ50บาท
ตัวอื่นเพิ่นอยู่หลักหน่วยพอดีแต่ว่าหา
เรา10หามันกันที่มันคิดหามันรักน้อยกว่า10หาตัวเป็นตัว
ท้อนจะเป็น เออมันกันไปอยู่พี่น้องมีหา มีหา7มี1หาสวัสดีแม่ เออมาจากทางไหนเราคุณยายข่อย
ทำอะไรมา
เออได้แว่นไปก่อน
อะไรมาไปเลยมาไปเลย
เห็นป่ะพี่น้อง
เห็นไหมครับ
หาแคปภาพขาดปัด ฟันบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องผู้ใดอยากถามมันบ่มันถือไปให้เมืองเรานะ บนสามตัววงกลมหางหนึ่ง
เอาชุดสรุปได้พี่น้องเด้อ
เออมาดู
เนาะบนวิ่ง8ชุดสรุปโค้งชุดไทายเม็ดเดียว864เนาะตัวกันก็81
81ตัวกัน
ตัวเน้นก็คือ64
81ตัวกันบ่
บ่
ตัวกัน
สำหรับล่างวิ่ง5เพิ่นมัก57ตัวเดียว ก็คือชุดต้องกันนั่นแหละ
กันไป15นะ
กันไว้
7กับ1ขาดคือกันเนาะ
เดียวกัน
มาพี่น้อง
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC
เห็นชัดไปพี่น้อง
ครับผมเนาะทุกคนทุกคน เนาะ
ถ่ายเนี่ยกันมัน
ไป
เอามึงนี่ดิ
เอาก็นั่นแหละฝากต้อน FC
นี่สิว่าบ่เห็นพี่น้อง
สรุปสรุปหลายตัว
สรุปนี่ชุดนี้มากกว่าชุดนี้มาได้ว่าให้เมืองเอาว่าตัวใดมันคือกัน
ตัว
แก้วตั้มไป
เพื่อนพี่น้องเนี่ย
ตัวเดียวคือ 8 บ่ต้องถาม มีแค่นี้พี่น้องของขาดปัด
เนาะตัวไหนบาดนี้พี่น้องเลือกเอาเด้อ
ไม่ได้เลือกนี่ไง ตัดออกมาแล้วนี่ ตัวเดียวกันเพิ่นคือเก่า 46 ก็มาจากต่องวดไง ชุดสามตัวที่เพิ่นเคยให้คือ 1 2 นี่ 3 มันเขียนตัวใหญ่ซื่อๆ พี่น้อง วนมาวนไป 05 อยู่ไสอยู่นี่ แอดมินเจี๊ยบ 15 ก็มา 57 ก็มา เด่นคือเก่า
ครับผม
ดูเบิ่งดีๆ เพื่อมีโชคมีหมานำกันนะคะเนาะ ลมแรง ลมหลายพี่น้อง
แคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ
ค่ะ
ฝากต้อน FC อันนี้คือประมวลทั้งหมด
แม่น
ชุดต่องวด
ก่อนที่จะไปรับเกาหลีขาดปัด
นี่เพิ่นก็ให้มาจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ บาดนี้มาปัดสุดท้ายเลย
นี่
ตัวเดียวฟันเลย
ค่ะ 864 64 อยู่ทะเบียนรถข่อยเบิด
ทั้งสามตัวเลยแหละ ตรงๆ เลยแหละ
ตรงเลย คันไม่มีเลข 1 อยู่ท้ายนี่ ทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบ 8641
ครับผม
ทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบ ออกแล้วออกอีกอยู่พี่น้อง
ฝากต้อน FC ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไปนำกัน
แม่น
เนาะ สำหรับแนวทางเซียนขาดปัดเพิ่น
มื้อนี้มาเยี่ยม
ฝาก
มาเยี่ยมขาดปัด
ทุกคนทุกคนครับ
พร้อมทั้งเอาของมาฝากน้อง เคสสอง บ่อยู่ไปโรงเรียนพี่น้อง นม
นี่แหละ
ผลไม้
ประมวลให้แล้ว
นะ
ประมวลให้แล้วครับผม เฮงๆ ปังๆ ครับ โชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 16 ธันวานี่ครับผม เนาะ เอาไปรวยครับ ชุดนี้ขาดปัดเม็ดเดียว
ไปรวย